สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาสองชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ The Lover นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ โดดเด่นในชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรบางคนเนี่ย อาจจะได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะคะ จากการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปทำงาน ไปสังสรรค์ ไปปาร์ตี้ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ หรือนะคะอาจจะเจอคนคนนี้นะคะ จากเขาเรียกว่า ทำงานที่เดียวกันก็ได้ connect กันในเรื่องราวของการทำงาน เป็น connection ในเรื่องราวของการงานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้จักกัน เขาเรียกว่าเป็นคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วอะแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พูดคุย ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบ ทำความรู้จักกันอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วพอได้มาพูดมาคุยกันเนี่ย ก็ความสัมพันธ์ก็ยังเขาเรียกว่ายังไม่ได้เป็นแบบ เป็นรูปลักษณ์ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ แต่ก็ยังมีการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค ตัวคุณและตัวเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคุยกับต่างชาติแบบนี้ก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ไม่ให้แค่แบบนิดเดียวนะ แค่แบบ 10% นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีคน เขาเรียกว่ามีคนจับตามองในความสัมพันธ์ ประมาณว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยหรือใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีที่สูงนะคะ แล้วก็มีหน้าตาทางสังคมไม่ว่าจะคุยกับใคร จะเดินกับใคร จะควงกับใคร จะคบกับใครนะคะ ก็จะมีคนจับตาดูจับตามอง เป็นกอสซิปอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนมกราคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสได้พัฒนาไหม นะคะ หรือว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่2ดาบนะคะ ไพ่4ถ้วยค่ะ ไพ่3ดาบนะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในเดือนนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์มันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ ใครที่มีการพูดคุยวางแผนที่จะได้พบได้เจอนะคะ ในเดือนนี้ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนเลื่อนไปแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะแล้วก็คนที่เขาเรียกว่าดีลกับชาวต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างประเทศนะคะ ก็มองว่ายังไม่ได้พบไม่ได้เจอ อย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะแบบมี plan มีแผนที่จะได้พบได้เจอที่จะพูดคุยที่จะแบบวางแผนที่จะได้เจอกัน ก็อาจจะได้ถูกเลื่อนเคลื่อนไปนะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ใครที่เขาเรียกว่าเพิ่งคุยกันนะคะ ก็ ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลขนาดนั้น นะคะ จะเป็นประมาณว่าเราว่างเขาไม่ว่างเขาว่างเราไม่ว่าง สิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราให้เขาไม่ได้ มันเลยเกิดความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์เบื่อเซ็งๆอะค่ะนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกก็ยังไม่ได้เลือกนะคะยังไม่ได้มีบทสรุปในความสัมพันธ์ มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายเลย หรือคุณและเขาอาจจะทำให้เกิดความ toxic ซึ่งกันและกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีกับคนที่คุณนึกถึงนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่ Queen ถือเหรียญค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ1ถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ และเป็นไพ่ The Star ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ชาวธาตุดินคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์นะคะ ยังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ต่อ มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นรูทีนแล้วค่ะว่า เราคุยกันทุกวันก็จะคุยกันทุกวัน เราเจอกันในสถานที่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เจอกัน คือมันเป็นรูทีนแล้วที่จะได้พบได้เจอกับคนคนนี้ คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณมานานแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณไม่อยากที่จะปล่อยคนคนนี้ไปจากชีวิตนะคะ คุณอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ก็พิจารณาอยู่นะคะ ด้วยเหตุผลนะคะ มากกว่าอารมณ์นะคะ แต่คุณยังอยากที่จะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับเขา คุณชอบเขานั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณมาดูกันค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่1เหรียญค่ะ หน้าไพ่ของคุณมี1ถ้วยของเขามี1เหรียญนะคะ ไพ่3ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Hermit นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เขาก็ยินดีนะคะ ที่จะจริงจังเรียนรู้นะคะเรียนรู้กันและกันอย่างจริงจังมากขึ้นนะคะ ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ แล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้ในแง่ของความเป็นจริงว่าเขาเรียกว่าเราและเราอะเข้ากันได้ไหม หรือว่าปรับตัวเข้าสามารถปรับตัวเข้ากันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขายังอยากที่จะถือคุณอยู่ เขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาเหมือนกับ ใช้เวลาค่ะ พยายามใช้เวลากับคุณ พยายามที่จะ พิจารณาความสัมพันธ์นี้กับคุณน่ะอย่างจริงจังมากขึ้นนะ ไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ เอาคำอนาคตเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่2ถ้วย ชาวธาตุดินมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณและเขาจะได้ลงเอยกันอย่าง happy ending นะคะ ไพ่ Tower ค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้นนะ ไพ่ Hanged Man ค่ะ และเป็นไพ่ The World นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาให้ 2 กรณี กรณีแรกนะคะ คุณและเขามีโอกาสที่จะแบบขอกันและกันเป็นแฟนนะจบลงอย่าง happy ending แบบเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์คุณอาจจะเซอร์ไพรส์เขาหรือเขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุณก็ได้อันนี้นะคะ หรือกรณีที่2นะคะ ตัวคุณนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะใครคนใดคนหนึ่งอาจจะรับรู้รับทราบนะคะว่า คนใดคนหนึ่งเนี่ยมีคู่อยู่แล้วแบบนี้ก็ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องจบลง outcome อาจจะต้องจบลงกับ outcome ที่อาจจะตกลงเป็นแฟนกันแบบกระทันหันแบบไม่คิดไม่ฝันว่าเอ้ยเราจะ ได้จบลงแบบอย่าง happy ending เร็วขนาดนี้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่6เหรียญนะคะ ไพ่6ไม้เท้าไพ่ Victory ขึ้นมานะคะไพ่เด็กถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่ The Fool ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำบอกว่าจงให้โอกาสในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไม่ต้องรีบร้อนค่ะไม่ต้องรีบร้อนไปแบบสบายๆไปแบบเขาเรียกว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามครรลองของธรรมตามเวลาที่มันควรจะเป็นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งร้อนนะคะเดี๋ยว ให้โอกาสในการพูดคุยศึกษาดูใจนะคะแล้วก็ให้ปล่อยให้มันเป็นไปตามระยะเวลาที่มันควรจะเป็นนะคะ นะแล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันในการปรับจูนปรับตัวเข้าหากันด้วยนะคะมีอะไรให้คุยกันให้สื่อสารกันเนาะก็จะประมาณนี้นะคะชาวธาตุดินขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ